สวัสดีครับ มาพบกับรายการ Drone Society ครับ สังคมโดรนๆ ของคนโดรนๆนะครับ วันนี้เรามาแถวที่หทัยราษฎร์ที่สนามบินเล็กหทัยราษฎร์ RC Field มาพบกับผู้ครองสนามวันทุกวันเลยครับ มาครองสนามที่ทุกวันคือคุณโจอี้บารอนครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับเป็นไงคุณโจอี้บารอนนี่ ชื่อมันไปยังไงมายังไงมีแต่ฉายานี้ แล้วชื่อจริงนามสกุลจริง ชื่อเต็มคืออะไรครับ
ครับผม
ขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่หนุ่มชื่อจริงนะครับของผมชื่อสักกะอัสโดดอน
ซากะ อัสโดดอน
อัสโดโดรนเอ้ยดอนครับ
โอ้อัสโดโดรนเลยนะ
<laughs> ไม่ใช่ครับเกิดมาเพื่อโดรน
เอาไป เพื่อโดรนโดยเฉพาะ
<laughs> ครับผม
ครับ
เมื่อก่อนนะครับผมก็หลงไหลใน
ครับ
กิจกรรม RC นะครับก็คือเครื่องบินบังคับเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุนะครับ
ครับ ครับ
ก็ก้าวมาในวงการ RC เริ่มแรกนะครับก็เล่นเฮลิคอปเตอร์บังคับ
ครับ
ยี่ห้อเขาบารอน
เขาบารอน
ใช่แล้วครับ
แล้วบารอนเกี่ยวอะไรกับทางโจอี้ครับ
นี่แหละครับที่มาที่ไปเวลาไปเล่นตามสนามเขาให้ login user เราก็นั่งนึกเอ๊ะถ้า
อยู่
ลงโจอี้อย่างเดียวคนอาจจะจำไม่ได้ ก็เลยนั่งนึกว่าถ้างั้นเราเอาฮอที่เราเล่นนี่แหละมาเป็นนามสกุลแทน ก็เป็นเขาบารอนนะฮะครับ
เขาบาลอนนะ ตัดเขาออกไป
ใช่ก็เหลือ
ขี้เกียจนับ
ถูกต้องก็เหลือเป็นโจอี้บารอนครับผมตั้งแต่นั้นมา
ก็เลยโจอี้บารอน แล้วเล่นเฮลิคอปเตอร์มาเล่นเครื่องบินด้วยไหม
เล่นด้วยครับผม
เล่นหมดทุกอย่างรถเรือ
ใช่ครับ
ม้าน้ำ
รถเรือน้อยครับผม
เอาน้อยครับ
น้อยครับแต่ว่าเครื่องบินนี้ก็จะเล่นหลักก็ได้ลงแข่งชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 ด้วยครับผม
โอ้โห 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 แล้วได้รางวัลอะไรบ้าง
ติด1ใน5ครับผมปีนั้นใช่ครับ
โอ้โห1ใน 5 เครื่องบิน
เครื่องบินผลัดแผง
ไฟฟ้าน้ำมันเครื่องบินน้ำมัน
เป็นน้ำมันครับผมแพทเทิร์นครับผมใช่ครับ
รุ่นประเภท Pattern แข่ง Pattern
ใช่ครับ
โอ้โหแปลว่าฝีมือเครื่องบินนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้ว
F3A ก็ นิดนึงครับ
ครับ นิดนึงนะแปลว่าไม่ธรรมดาครับถ่อมตัวด้วยนะครับ
ครับผม
หลังจากที่เล่น RC มาแล้วเนี่ย เห็นอะไรถึงได้เข้ามาในวงการโดรนได้ยังไง
ครับผม ระหว่างที่ผมเล่น RC หรือเล่นพวกนี้อยู่ด้วย
ครับ
ผมทำงานในด้านของ production ถ่ายทำตัดต่อกำกับ พวกนี้ครับทั้งหนังโฆษณา
มิน่า
ครับผม
มาถึงจัดพ็อปให้เลย เก็บของทุกอย่างทีมงานเราแบบโอ้ยพี่เก็บทำไมแปลว่ามีความชำนาญมาแต่ต้นด้าน production มาก่อนมุมกล้องได้
<laughs> ครับ ครับใช่ครับ ได้ compose ภาพได้
compose ได้
ครับผม
อยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่แรกๆเลย
ครับผม
ครับ
ก็มีอยู่วันหนึ่งก็เราก็นึกได้ว่า เรามีฮออยู่แล้ว
ครับ
เรามีกล้อง Handycam ตัวเล็กๆใส่สมัยใช้
ครับ
ม้วนดิจิตอลไฮเอทครับผมก็นึกสนุกว่าถ้าติดฮอแล้วก็บินถ่าย งานไปด้วยมันน่าจะให้มุมภาพที่แปลกใหม่ก็เลยเอามาติดขา
โอ้ยสมัยนั้นติดไปจะเห็นเหรอครับว่ามันถ่ายอะไร
สกีฮอดูครับ นี่แหละครับ เป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งที่ยาก เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะเห็นอะไร เพราะสมัยนั้นเทคโนโลยีการส่งภาพยังไม่มี
ไม่มี
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาศัยลองผิดลองถูก ก้มกล้องมาหน่อยนึงลองบินดู take นึงเฮ้ยยังไม่ได้
ครับ
กดมาอีกหน่อยนึงจนได้มุมนี้แหละ กดกล้องประมาณนี้
กว่าจะบินเสร็จพระอาทิตย์ตก
<laughs> ก็ถ่ายอีกวัน
ใช่มันอ๋อโอเคไปได้เรื่อยๆ
ครับ ประมาณนั้นก็เลยเป็นที่มาของ Helicam
Helicam ด้วย
ใช่ครับ
รวมกันเป็น
โจอี้บารอน
บาลอน
Helicam
Helicam โอ้เยี่ยมเลยแต่ว่าเท่าที่เนี่ยในเฟซเนี่ยเห็นแต่คุณโจอี้
ใช่ครับ ครับ
ใส่แว่นไม่รู้หน้าตาเป็นยังไง อยากจะถอดแว่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าหน้าตาหล่อเหลาเอาการขนาดไหน
โอ้โห มันก็ยากเหมือนกันนะครับ
แหมนิดหน่อยนะรายการเราแหมเพิ่งเริ่มต้นก็ต้อง
ตั้งแต่ให้สัมภาษณ์หลายๆรายการไม่เคยมีรายการไหนให้ถอดแว่นเลยนะครับ
รายการนี้แหละ
โอ้โหในรายการ
ขออนุญาตครับ
ได้ครับทั้งนั้น
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ เดินเดินเดิน ใส่แว่นนะครับใส่แว่นนะครับใส่แว่น
โอเค
ไม่ใช่แหมมุกเก่าเลยก็
โอเค
แหมใส่แว่นเหมือนเดิมจะได้จำ
ขอบคุณที่โยนมุกมาให้นะครับ
จะได้จำได้ว่าโจอีบาลอนนี่ใส่แว่นแล้วหน้าตาอย่างนี้ถอดแว่นมานี่จำไม่ได้นะครับฉะนั้นใส่แว่นถึงจะจำได้
ครับผม
ครับแล้วต่อลืมไปแล้วถึงไหน
ครับผมก็กลายเป็น
ใส่
Helicam
Helicam
ใช่ครับ
ใส่กล้อง Helicam
ครับผม
ใส่ไปในโดรนในเฮลิคอปเตอร์ยังไม่มีโดรนแต่ก่อน
ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับ
แล้วได้ผลไงเอาไปเสนอ production แล้วภาพผ่านไหมฮะ
ก็ ถือว่าเป็นมุมดิบๆที่ให้ความน่าสนใจ
ดิบๆมีเสน่ห์
เพราะ ใช่ครับจริงๆพูดง่ายๆก็คือทั้งสั่นทั้ง jerk แต่เราก็ต้องหาวิธีหลอก
หลอก
ลูกค้าให้ได้ว่านี่แหละคือมุมดิบๆไปจากเสน่ห์ของภาพ
เฮ้ย ต้องทัดไหมฮะหลอกลูกค้า
ไม่ต้องครับ
แล้วเป็นฮอน้ำมันหรือฮอไฟฟ้า
สมัยนั้นเป็นฮอน้ำมันอยู่ครับ
โอ้ฮอน้ำมันยิ่งหนักเลยฮะ
ครับใช่ครับ ต้องต่อขาสกีสูงๆขึ้นมา เพื่อให้มันหนีหลบครับผม
ไอ้ damper ไม่ต้องสน
ไม่ต้องครับ สั่นทั้งยวงเลย
ก็จะไปได้ยังไง โอเคก็ถือว่าหลอกลูกค้าได้สำเร็จ
ถูกต้องครับ
หรือไม่สำเร็จ
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ
ได้บ้างโอเคถือว่าได้ภาพที่บางทีมันต้องการนะ
ครับผม
ตัดไปสัก2 วินาทีก็ใช้ได้แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
โอเคหลังจากนั้นมา เห็นศักยภาพของการใช้ภาพมุมสูงแล้ว
ครับ
เรา มีอะไรที่ product ของการถ่ายภาพมันเข้ามาเพิ่มเติมไหมฮะเริ่มจับอะไรมา
ครับนี่แหละ ก็เนี่ยครับ ก็พอ Helicam ผ่านไปแล้ว บินด้วย manual ไม่มี
ไม่ work ไม่
GPS ไม่มีอะไรเลย จนกระทั่งมีโดรนเริ่มมีโดรนสำเร็จรูปเข้ามาครับ
ล้วนๆ
ตรงนี้ก็
ตัวแรก
ตัวแรกก็จะเป็น โดรนประกอบสี่ขาธรรมดาลายสีสวยๆหน่อย
สี่ขา
S500 S550 อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ F รุ่น F50 F450
สมัยนู้นก่อนแรกๆใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใส่ controller ประกอบเอง
ประมาณนั้น
ทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ ฟูซาบ้าแล้วส่งภาพยังไงครับทีเนี้ย
ใช่ครับ ก็ตอนนั้นก็ยังใช้เทคโนโลยี 1.2 จิกบ้าง
ผิดกฎหมายนี่ 1.2
5 <laughs> อุ้ย 5.8 จิกบ้างอะไรแบบนี้ครับครับผม
ไม่เขายังไม่บังคับตอนนี้ยังนั่นอยู่
ประมาณนั้นแล้วก็ใช้กล้องเล็กลงมาหน่อยจะเป็น Action Camera ครับผมมาช่วยด้วย
ตอนนั้นแรกๆ Action Camera นี่ใช้ของอะไร
ครับก็ตั้งแต่ฮีโร่ตัวแรกๆเลยครับ
ก็ GoPro แล้ว GoPro
ใช่ครับใช่ครับ
แรกๆก็2
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
2 3 ติดไปเลย
เสร็จไปเลยใช่ครับ
ไอ้ damper สนไหม
ก็มีเร
ไม่ใช่มีเริ่มมีแล้ว
ิมมีเข้ามาแล้วครับเอาหนังสติ๊กมารัดให้มันยืดหยุ่นขึ้นบ้างอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อก็พยายามวิจัยกันไปแต่ผมบอกเลยไม่สำเร็จ
ช่วยขึ้น ถูกต้องครับถูกต้อง ครับ
ลองมาเยอะแล้วเหมือนกันไม่สำเร็จแต่ก็ยังดีกว่าเดิมเพราะว่าแต่เดิมมันเป็นน้ำมันใช่ไหมอันนี้เป็นไฟฟ้า
ครับ ครับ ถูกต้องใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ดีขึ้น
ใช่ครับ
แต่ก็ยังลูก
สมัยนั้นก็ได้ประมาณ3นาที4นาที flight time ที่เราใช้กันครับ
ก็ รู้แล้วครับ
ครับใช่
ภาพออกมาก็ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วลูกค้าก็
ใช่ครับ
happy มากกว่าเดิมไม่ต้องไปหลอกเขาเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ขึ้นไปแล้วโลกกลมเลยครับเพราะ Action Camera
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ทีนี้พอลำที่เราต้องประกอบใช้หนังกระติกรัด
ครับผม
ต่อมานี่
ครับ
รุ่นต่อไปคืออะไรครับที่มาใช้
ก็ เริ่มมา จะเป็นพวก6ขา
อืม
เพิ่มอีกก็จะเป็นพวก Tarot
อืม
6ขาฮะเริ่มจะมี NASA
อ่า
H เอ้ย
อ่า
NASA M นะฮะ
M
NASA ด้าน NASA Light ก่อนเลยนะฮะ
เอา วูคงมาก่อน
<laughs> วูกอง
แพงเนี่ยแพง
8 ใบพัดแพงครับแพงครับ
ก็มาเป็นพวก controller ที่พัฒนาไปเรื่อยแล้วก็ถูกลง
advance ขึ้นใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มี gimbal ยัง
มีแล้วครับมีแล้วมีแล้วมีแล้วครับมีแล้วครับ
มีแล้วเริ่มมีแล้วเริ่มติดเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทีนี้ก็
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกค้าก็ติดแล้วสิชอบ
ลูกก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น
จาก
มากขึ้น
โรงงาน production
ใช่ครับใช่ครับก็เป็น
ตอนนั้นมี
ปากต่อปาก Facebook ก็ยังไม่มีตอนนั้นก็ส่วนใหญ่จะใช้ปากต่อปากกันนะครับ
ทีมที่ทำให้ production นี่เยอะไหมเกี่ยวกับ Helicam ก็มีอยู่
ก็ มีอยู่ครับมีอยู่สมัยนั้นก็ถ้าได้ไหมครับ
ได้
พี่ต้นแพทโมชั่น
ฮะ
นี่ดังเลยสองคนอาจจะใช้เฮลิก
ครับ เอาไปสัมภาษณ์ดิ
ครับผม
เขาเลิกไปยังไม่รู้
<laughs> น่าจะ ใช่นะ
มีคุณธเนศนั้นจำได้ไหม
ใช่ครับพี่ฟ้าธเนศครับผมครับผม
พี่ธเนศพี่ฟ้าธเนศ นั่นก็เก่าแก่
ก็เก่าแก่ใช่ครับก็จะใช้ตั้งแต่บอลลูนลูกโป่ง
อ่า อ่า
ไล่มาจนมาเป็นโดรนเหมือนกันครับครับผม
อ่า แล้วก็โจอี้บอลลอน Helicam นี่ก็1 ใน 3
โอ้ยังไม่ขนาดนั้นครับก็เป็นแค่
มีในส่วนเริ่มต้น
เล็กๆในซอกหลืบของวงการใช่ครับ
มีอีกหลายทีมอยู่แต่ว่าก็ไต่เต้ากันไป
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ
พัฒนาอุปกรณ์กันไปแข่งกันไป
ใช่ครับใช่ครับคนเวลาทดสอบ
อุปกรณ์
gimbal ก็จะเอามาถือแล้วก็โยกเล่นกันสมัยนั้น
โอ้โห โอ้โหใช่คอไก่ใช่ไหม
<laughs> โยก
เอาไก่ติดไปนะแล้วให้มันทำเป็นอยู่
ครับ <laughs> ให้มาทำ
แล้วหลังจากที่ ไอ้โดรนเข้ามาเริ่มมีสำเร็จรูปแล้ว
ครับผม
ตัวแรกเลยที่เราโอ้แต่ตามมาทุกรุ่นนี่
ครับ ก็ถ้าเป็นโดรนสำเร็จรูป
อ่า
ก็ของผมจะมาทางสาย DJI
อ่า
ก็จะเป็น Phantom 1 เลยครับ
ครับ ตั้งแต่หนึ่งเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ1 Phantom 2
อ่า
พอ Phantom 2 เริ่มขึ้นมาก็จะเป็น Phantom Vision
อ่า
Vision ธรรมดาก่อนนะครับ
อ่า
แล้วก็ Vision Plus
อ่า
Phantom 3 Advance
อ่า
3 Pro
อ่าเล่าให้หมดเอาให้หมด
4 4 Pro
อ่า
แล้วก็มา Mavic
อ่า
Mavic 2
อ่า
Inspire
อ่า
1 Inspire 2
สาวก DJI นะเนี่ยการที่จะทำอะไรมันต้องลงทุน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วสิ่งที่ลงทุนมามันก็ดูแล้วนี่คุ้มค่านะ
คุ้มครับคุ้มครับเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเป็นการลงทุนในเทคโนโลยีเป็นการลงทุนในอาชีพ
อ่า อ่า
ครับผม
งานถ่ายภาพมุมสูง ทุกคนเขาก็ถ่ายภาพมุมสูงกันทีมก็เยอะตั้งแยะ
ครับผม ครับผม
มีเทคนิคอะไรครับที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยติดใจผลงานหรือมีเทคนิคอะไรที่ทำให้ลูกค้ากลับมาใช้งานเราอีกครั้ง
โอเคครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกว่าผม โตหรือว่าทำงานมาจากสาย production จะรู้ compose ภาพครับผมจะรู้ว่าผู้กำกับต้องการอะไรครับผมตรงนี้แหละบวกกับ
ครับ
ฝีมือหรือว่าประสบการณ์ที่ในการบิน
ครับ
RC พวกนี้มาก่อนนะฮะในการคุมกล้องก็จะสัมพันธ์กันทำให้เราตอบโจทย์ของผู้กำกับหรือของลูกค้าได้ว่าลูกค้าต้องการประมาณไหนครับอันที่สอง
อ่า <laughs>
นั่นก็คือเวลาเราเข้าไปในกองถ่ายแล้วเราเป็นมิตรกับทุกคนนะฮะเรายกมือไหว้สวัสดีครับ
อ่า ครับ ครับ
ตั้งแต่รปภ.ยันจนถึงผู้จัดการกองถ่าย
อ๋อ
ทุกคนก็คือว่าผมจะให้ความสำคัญตรงนี้มากทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่ากันหมด
อ่อนน้อมถ่อมตน
ถูกเอาน้อมถ่อมตนครับ
เคารพความเป็นมนุษย์
ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
<laughs> นะ นะทุกคนเท่ากัน
ทุกคนถ้าขาดฟันเฟืองไม่ว่าจะเป็นยามเปิดประตูทุกอย่างงานก็จะไม่สำเร็จเลย
อ่า เข้าไม่ได้ต้องปิดประตู
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเราจะถือตรงเนี้ยสำคัญน้อมน้อมเข้าหาผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบในงาน
นะ อ่า
ทำงานให้เป็นมืออาชีพ
ครับ
พอลูกค้าเห็นผลงานแล้วรอรับสายงานหน้าได้เลยครับ
ครับ รอรับตังค์ก่อน
<laughs> สตางค์รับก่อนเลยครับ
<laughs> รับก่อนเลย หลังจากที่ได้เล่าว่าเทคนิคต่างๆมาเนี่ยมันก็จะต้องมีประสบการณ์ที่ยาวนานมาประสบการณ์ที่ผ่านมามีอะไรน่าตื่นเต้นหรือประทับใจบ้าง
ครับผมถ้าประสบการณ์ในการบินโดรนถ่ายภาพมุมสูงในของผมนะครับ ไฟที่ตื่นเต้น
อ่า
เสียว
อ่า
ลุ้น
อ่า
ถ้าแถว ภาษาชาวบ้านเรียกว่าลุ้นกันเยี่ยวแตก
อ่า
ก็คือ การบินโดรนถ่ายภาพมุมสูงของแท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติกลางอ่าวไทยครับ
โอ้
ไปบินถ่ายมุมสูงว่ายากแล้วก่อนเดินทางยากกว่าอีกครับ
ครับ
ต้องตรวจสุขภาพ
ครับ
ต้องซ้อมการฮอตกดำน้ำขึ้นมาอะไรแบบนี้ครับ เป็นหลายวันเป็นอาทิตย์ครับกว่าจะได้ไปคราวนี้พอถึง
อ๋อ โอ้
ไฟที่ไปบิน จะเป็นไฟช่วงประมาณแสง twilight
ครับ
ครับตรงนี้ครับก็อยากจะได้ ฉากพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังก็เห็นแท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติ
ครับ อืม
ก็ take off ไป ขึ้นไป คราวนี้แหละครับ แท่นขุดเจาะน้ำมันก๊าซธรรมชาติเป็นเหล็ก
อ่า
ทั้งหมดเลย
ครับ
ตรงนี้ อยู่ดีๆเกิดสัญญาณ lost signal ขึ้นมาครับ
เอาเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ
ก็ผมก็ยกมือไหว้ทุก flight นะครับ
เป็นเหล็กเกี่ยวกับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คอมพาส
compass
ครับ
error ทั้งที่โดรนออก ถอยไปแล้วประมาณ 500 เมตรแต่เกิด
ครับ
compass error
ครับ
คราวนี้พอ compass error ปุ๊บ ไม่พอนะครับ
ครับ
หน้าจอ disconnect กลายเป็นสีเทาหมดเลยครับ คราวนี้ครับ ใจตุ้มๆต่อมๆว่ามันจะ
ครับ
return to home กลับมาลงแท่น หรือจะ return to home ลงทะเลไปครับผม
อืม อืม
ก็รอระยะเวลาอยู่ประมาณนาทีนิดๆ
เราไม่เห็นเลยเหรอลำอยู่ไหน
ไม่เห็นครับ ไม่เห็นเพราะจังหวะนั้นน่ะเรา
ก้มหน้า
ต้อง หลบด้วยเพื่อไม่ให้เห็นมุมที่เราไปยืน
อ๋ออยู่หลบมุมด้วย
บินอยู่ ใช่ครับใช่ครับ
ดูแต่จออย่างเดียวเลย
ใช่ครับจะให้ทีมงานอีกคนนึงช่วยดู
ไอทีมงานนั้นคนไหนคนไหนแล้ว
เขาก็จะเป็นทีมของ
ของเรา
แท่นนะครับ ของเจ้าหน้าที่ของแท่น
แต่เขาไม่ดูเหรอเขาว่าอยู่ไหน
เขาก็ดูอยู่ด้วยครับ แต่เขาอย่างว่าประสบการณ์อาจจะน้อยกว่าเรา เขาอาจจะมองลำแล้วก็
อ๋อไม่เรียกคนแถวๆนี้ไปช่วยนะจะมีประสบการณ์
ผิดพลาดไป <laughs> ไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับ
คนนั้นไม่ประสบการณ์เป็นคนของลูกค้าก็บอกว่าให้ช่วยดูหน่อย
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ดูแล้วก็เพลิน
ใช่ครับ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอครับ คราวนี้
แล้วก็
พอผ่านไปนาทีหนึ่ง
ครับ
ก็ Return to home มาบนหัว
อ่า โอ
โอ้โหใจชื้นขึ้นมาเลยครับ
้ นี่คือความสามารถของโดรนที่มีประสิทธิภาพตอนนั้นรุ่นอะไรนะ
ใช่ใช่ ตอนนั้นยังเป็น Inspire 1 ครับ ที่สำคัญคือเราเอาไปลำเดียว
เอ้า
เพราะว่าเวลาเราขึ้นฮอไปแล้ว ทุกคนจะจำกัดน้ำหนักหมดเลยครับ
ครับ
ไม่ให้อะไรเยอะสองลำก็ไม่ได้
อ๋อ
คนไปเอาใช้แต่ของที่จำเป็น เพราะฉะนั้นก่อนจะขึ้นเขาจะชั่งน้ำหนักหมดเลย
อ๋อ
ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา
ครับ
ตรงนี้แหละครับ งานทุกอย่างจะเสียหายหมดเลย
โอเคน่าตื่นเต้นมากกลางทะเลก็เสี่ยงกับอุปกรณ์
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
หาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
lost ไปเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นอกจากเรื่องนี้ยังมีเรื่องอื่นที่ภูมิใจไหมครับ
ครับผม ถ้าพูดถึงเรื่อง flight ที่ประทับใจ
ครับ
มากที่สุดในชีวิตนะครับ
ครับ
ก็ ถือว่า ได้เป็นบุญของชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
ครับ
ที่ได้มีโอกาสถวายงาน บิน
ครับ
ในงานพระราชพิธีนะครับ ถวายพระเพลิงพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ก็เป็นหนึ่งในทีมโดรนหลายๆคนที่ได้บินรับผิดชอบงานนี้ครับผม ได้มีโอกาสที่ บินโดรน อาจจะเรียกได้ว่าเป็นโดรนส่วนพระองค์ก็คือโดรนของผมนี้จะไม่
ครับ
ถ่ายทอดสดผ่านสัญญาณ
ครับ
ก็จะเป็นโดรนที่
ครับ
ไปบินตามขบวนครับผมเข้าไปในชั้นใน
โอ้ ครับ
ตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นภารกิจที่แบบภาคภูมิใจในชีวิตครับผม
อืม จริงครับทุกคนก็คงได้เห็นพระราชพิธีนะฮะตอนนั้นแล้วก็ภาพสวยๆก็จากทีมโดรนอาสาจิตอาสา
ใช่ครับใช่ครับจิตอาสา
ครับทุกคนก็ทำด้วยใจทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับผม
ครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็ยังถ่าย Helicam อยู่แล้วอาชีพหรือว่าเวลาหลักๆเนี่ยทำอะไรบ้างครับ
ก็จะจริงๆผมจะแบ่งเป็น3 part ณเวลานี้นะครับของผม
ครับครับ
part แรกก็คือการให้บริการถ่ายภาพมุมสูง
อ่า
ตรงนี้ครับก็จะมีประมาณ อยู่ที่ประมาณ 60% เลย
อืม
ครับผม แล้วก็ อีก 20% ก็จะเป็นการเปิดคอร์ส
อืม
สอนบินถ่ายภาพมุมสูงพูดง่ายๆคือเป็นอาจารย์
อืม อ่า
ภาคหนึ่งสอนบินเป็นยังไงการบินมุมกล้องเป็นยังไงในการถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายหนังถ่ายละครอะไรแบบนี้ครับ
ครับ อืม
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ในส่วนของ เป็นคล้ายๆแบบ จะบอกพรีเซนเตอร์ก็เขิน
โอ้โหเป็นในแบบว่างั้นเถอะ
นะฮะ เป็นก็ช่วยโปรโมทนะฮะในวงการโดรนเนี่ยครับ
<laughs> โปรโมท อ๋อ อ๋อ
แล้วก็รับผิดชอบในการ ดูแล
อืม
กลุ่มโดรนในประเทศไทยครับ
ครับมีกี่กลุ่มคะเนี่ย
หลักๆที่รับผิดชอบอยู่มี2กลุ่มครับผม
ครับคือ
ก็จะเป็นกลุ่มชมรมคนเล่นโดรนนะครับ
ครับ
อาจจะมีประมาณ 50,000 คน
อ่า
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น DJI Owner Club
อ่า
ตรงนี้ก็จะประมาณ 60,000 คนครับ
อ๋อ
ก็จะเป็น2กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่เป็นแอดมินอยู่ตอนนี้ครับ
โอ้โหก็เป็น
คอยดูแล
แอดมินนะครับก็รู้แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังนะครับของชมรมสองกลุ่มนี้
<laughs>
<laughs> อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้คุณโจอี้ลองฝากหรือว่า แชร์มุมมองของวงการโดรนของเราหน่อยครับว่า
ครับผม
จากที่เราระยะเวลาผ่านมา50ปี
ครับผม
ไม่ถึงนะ <laughs> ไม่ถึงผ่านมา
มาถึงครับ ประมาณ 10 ประมาณ10ปีพีคๆครับ
10 ปี แล้วก็จะมองไปต่อในอนาคตของวงการเราเนี่ย
ครับผม ครับผม
คุณโจอี้เห็นอะไรของวงการหรือว่าวาดหวังอยากให้วงการเราเป็นยังไง
ครับผมจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ประมาณนี่ครับ10ปีมันเปลี่ยนแปลง รวดเร็วมาก
เร็วมากนะ
ครับผม
ครับ
จากที่เป็นแมนนวล
ซื้อไม่ทัน ซื้อไม่ทัน
ทั้งซื้อไม่ทันทั้งตามเทคโนโลยีไม่ทันเลยครับ
ครับ
จากเป็นแมนนวลจนมาเป็นยุคดิจิตอลไปแล้วตอนนี้
ครับ
โดนใครจะไปคิดว่าเนี่ยครับเราจะนั่งแบบนี้แล้วปล่อยให้มันทำภารกิจได้
ใช่
ใช่ไหมฮะ
automatic
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
ไม่กังวล
ตรงเนี้ย มี wording ที่พูดว่าใครๆก็บินได้
อ่า
จะ เข้ามามีบทบาทในอนาคตไม่ว่าจะเป็นในด้านของการส่งสินค้าโลจิสติก
ครับ
การสำรวจ ครับผมการทำแผนที่
ครับ ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งเป็นโดรน enterprise
ครับ
ในการกู้ภัยต่างๆในการช่วยเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารในการดูแลประชาชนหรือว่าในการที่จะทำให้ วิถีชีวิตของประชาชนดีขึ้นในอนาคตครับเนี่ยหลักๆในแนวโน้มในอนาคตก็จะเป็นโดรนที่มีระบบการบินที่อัตโนมัติเข้ามามีบทบาทครับผม
เข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น
มากเลยครับ
เรื่องของ Helicam ยังทำต่อไปหรือว่าจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับโดรน
ณเวลานี้นะครับก็ถือว่า Helicam หรือโดรนถ่ายภาพมุมสูง
ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีในการช่วยบินมากขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นโหมดต่างๆฮะโหมด auto บินอัตโนมัติแต่อย่าลืมว่าในการถ่ายทอดภาพมุมสูง
เนี่ย
มันเหมือนศิลปิน
ครับ
วาดภาพศิลปะบนท้องฟ้า ใช่ไหมฮะก็คือเราสามารถที่จะ บังคับตรงนี้ครับยังถือว่าเป็น
ทักษะ
ทักษะ
ส่วนเฉพาะบุคคล
อย่างหนึ่ง ถูกต้องครับต้องยัง
ต้องฝึกฝน
ถูกต้องถูกต้องต้องฝึกฝนยังถือว่าเป็นงานศิลปะอยู่ในวงการได้
และต้องมีประสบการณ์
ใช่ครับ
ทางคุณโจอี้ก็มีคอร์สเรียนอะไรด้วยก็ฝากได้เลยครับ
ครับผม ได้ครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็อยากจะเรียนรู้
ครับ
ในเรื่องของการเทคนิคการบินโดรน บินโดรนยังไงให้ภาพสวย
ครับ
บินโดรนยังไงให้ปลอดภัยตรงนี้ครับผมก็พร้อมที่ยินดีที่จะแนะนำ
ครับ
นะครับก็สามารถติดต่อผ่านทางรายการมาได้ครับผม
จะมีตุ๊ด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 
เขาจะมีตึ๊ดๆๆตรงนี้นะครับผ่านรายการมาได้ครับผมก็ ไม่ได้ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้ตัวเองแต่อยากจะคืนกำไรให้กับ
สังคมครับ
สังคม คืนกำไรให้กับ นักเล่นหน้าใหม่
ครับ
ให้มีการเล่นหรือการใช้งานโดรนที่ถูกต้อง
ถูกต้อง
เพราะเรื่องโดรนมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับผม
ครับ เพราะว่าสังคมโดรนก็ต้องเหมาะกับคนโดรนๆอย่างนี้นะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ต่อไปซึ่งจะมีนักเล่นโดรนคนที่ขึ้นมาใหม่เป็นหน้าใหม่ขึ้นมาก็อยากให้เล่นให้ถูกต้อง
ครับ ใช่ครับ
และให้ถูกกฎหมายถูกทักษะถูกวิธี
ครับผม
แล้วจะมี งานมีอาชีพที่เกี่ยวกับโดรนในอนาคตต้องการบุคลากรเหล่านี้
ครับ ใช่
นะครับเพื่อตอบสนองกับธุรกิจและเทคโนโลยีของสังคมเราต่อไป
ครับครับ
ครับหลังจากพี่โจอี้ก็ได้ฝากคอร์สเรียนไปแล้วนะครับก็มาฝากอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่ที่เราจะก้าวเข้ามาในวงการพี่โจอี้ฝากอะไรนิดนึงครับ
ครับ ครับผมก็สำหรับน้องๆหรือว่า คนรุ่นใหม่หรือว่านักบินหน้าใหม่วงการโดรนที่อยากจะเข้ามาในวงการนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากไว้นิดนึงอย่างแรกเลยคือโดรน ตามกฎหมายแล้วนะครับ ไม่ใช่ของเล่นไม่เหมือนเครื่องบินบังคับไม่เหมือนเฮลิคอปเตอร์บังคับที่ประกาศว่าเป็นเครื่องเล่น
ครับ ครับ
แต่โดรนนะครับตามกฎหมายแล้วประกาศว่าเป็นอากาศยาน
ครับ
ก่อนเล่น ท่านต้องทราบก่อนว่า มี กฎหมายหรือมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าโดรนมันสามารถที่จะบินไปก่อคดีละเมิดได้บินซุ่มไปดูนู่นดูนี่ดูนั่นได้มันมีตรงนี้ครับ
อะไรครับ อ่า
ที่จะอันตรายแล้วถ้าเกิดโดนจับขึ้นมา ทั้งค่าปรับทั้งคดีอาญามัน
อ่า มันเยอะนะมันเยอะ
ค่อนข้างใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับอย่างหนึ่งอยากจะให้ฝากคือดูข้อกฎหมายก่อน ครับผม
แล้วก็เล่นโดนอย่าให้โดน
นะ
จับ
<laughs> อย่างที่สองก็คือจริงๆอยากจะให้โยงมาเป็นข้อแรกด้วยคือ
ครับ
ความปลอดภัย
ครับ
มาอันดับหนึ่ง safety first ตรงนี้ครับ คุณเห็นว่าโดรนที่มันบินลอยตัวนิ่งๆได้เห็นมันนิ่งรอบใบพัดหมุน
นั่นคืออาการปกติ
ใช่
แล้วถ้ามันไม่ปกติ
มีเด็กๆวิ่งเข้าไปใกล้ๆมีรถผ่าน
อ่า ครับ อ่า
มีอะไรเข้ามาแบบนี้ อาจจะสร้างความเสียหายได้หรือแม้แต่กระทั่งบินใกล้ตัวอยากจะโชว์ถ่ายรูปอยู่ดีๆโดรน
ครับ โอ้เข้า
วิ่งเข้ามาหาตัวเองใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ความอันตราย ระวัง
ก็มีอยู่
มีเพราะฉะนั้นความปลอดภัยอยากให้ถือเป็นอันดับหนึ่ง
หลังจากเราคุยเรื่องงานมาเยอะครับ เราก็อยากจะมาคุยเรื่องอื่นบ้างเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณโจอี้
ครับ ครับผม
ก่อนอื่นเลยเรื่องโดรนก่อน
ครับ
เห็นโดรนเนี่ยมีกี่รุ่นกี่รุ่นออกมาเนี่ยซื้อหมดเลยเหรอครับเนี่ยนะ
<laughs> ก็อยากจะลองหาประสบการณ์ใหม่ๆดูบ้างครับก็คือถ้าเกิดออกมาแล้วเราก็จะศึกษาเทคโนโลยี ครับผม
เทคโนโลยีมีประโยชน์เราต้องเป็นผู้นำเทคโนโลยี
ครับ
แล้วโพสเนี่ยผมก็เห็นนะ
ครับ
โอ้โพสวันหนึ่งประมาณ 2-3 ชิ้นเนี่ย
ครับ
คิดอะไรอยู่วะเนี่ย
<laughs> ก็อยากจะ ให้หลายๆท่านได้รับความรู้ครับผม
อ๋อได้ความรู้ด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมเราอย่าลืมผมอย่าลืม
ถูกต้องใช่ครับเป็นการสร้างภาพให้จดจำใช่ครับ
โจอี้บาลอนนะ สร้างภาพจดจำนะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ยเห็นยังมีเครื่องบินบังคับฮอบังคับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
ซึ่งมีกี่รุ่นกี่ลำคะเนี่ย
ก็ถ้าเป็นเครื่องบินก็มีประมาณ 3-4 ลำครับไม่เยอะครับ
ลำหนึ่งก็หลายร้อยล้านนะ
ไว้ <laughs> ในเครื่องบินจริงครับ
เอาง่าย
<laughs>
เอาเครื่องบินอันนี้ก็มีอันนี้มี T28 Trojan มาลำหนึ่งแล้วมีอะไรครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ก็จะเป็นพวกเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุครับ
ครับ
ก็จะเป็นฮอสเกลแล้วก็ฮอ 3D
ตัวนั้น เอามาด้วยอันนี้ฮอสเกล 3D
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับผม
เล่นทันนะของเยอะขนาดเนี้ย
ในวันที่เราไม่มีงานบิน
ครับ
เราก็จะมาบิน RC หลายๆคนมองว่าเป็นของเล่นแต่จริงๆแล้วมันฝึก
ทักษะ
ทักษะให้นิ้วเราไหลลื่นอยู่ตลอดเวลา
สมาธิ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถเอาไปใช้ใน การทำงานที่เพิ่มความปลอดภัย
ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ใช่ครับ
ครับแล้วยังผมเหลือบไปมอง prop ที่วันนี้พี่โจอี้เอามาแต่ว่ายังไม่ได้มาโชว์
ครับ ครับ
ผมเห็นโดรน เจิมทองอยู่
ครับผม
มันยังไงฮะ ทำไมต้องเจิมครับ
สาเหตุที่เจิมนะครับก็ผมให้ความสำคัญให้ความเคารพ
ครับ ครับ
ในเรื่องของอุปกรณ์ทำมาหากินว่าเป็นของสูง
เป็นครู
เป็นครูเป็นของสูงเพราะว่าโดรนบินสูงอยู่แล้วครับ
บินสูง
<laughs> ไม่ใช่ครับผมก็ให้ความสำคัญเพราะฉะนั้น ก็ก่อน โดรนทุกลำที่ซื้อมาใหม่ๆแล้วก็เข้าประจำการเพื่อจะใช้ทำงาน
ครับ
ก็จะมีการ ไปให้ พระอาจารย์ที่เคารพที่วัดอรุณราชวราราม
โอ้วัดอรุณเลยนะครับ
เจิมใช่ครับโดรนผมทุกลำเจิมที่วัดอรุณราชวราราม
เรียนสอบถาม
ครับผม
ชื่อพระอาจารย์ได้ไหม
เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสแล้วกันครับ
อ๋อครับอ๋อ
ใช่ครับคราวนี้ หลายๆท่านก็อาจจะมองว่าเจิมโดรนแล้วโดรนบินดีขึ้นไหม เจิมโดรนแล้วทำให้โดรนไม่ตกเหรอไม่ใช่ครับ
มันไม่ตกต่ำครับ
ตกสูงเลยครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ เจิมโดรนไม่ใช่ทำให้โดรนบินดีขึ้น
ครับ
แต่ทุกครั้งที่ผมเห็นโดรนบินและเห็นเจิมทองที่ปิดอยู่นะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ผมระลึกถึงครูบาอาจารย์ว่าครั้งหนึ่งเราได้เจิมทอง
อ่า อ่า
ติดไว้ที่โดรนแล้วครั้งหนึ่งครูบาอาจารย์เคย ให้
อำนวยพร
อำนวยพรให้เพราะฉะนั้นให้เราบินด้วยความมีสติ
ให้
ครับผม
ครับเราก็คุยกันมานานแล้วครับทีนี้เราก็อยากเห็นฝีมือพี่โจอี้แล้วครับ
ครับ
ขยับเขยื้อนตัวแล้วก็ขยับนิ้วนิดนึงครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่โจอี้เนี่ยเขาจะบิน ตัวที่เอามาเนี่ยหมดเลยไหมนะครับหรือบินบางตัวก็ไปดูกันครับฝีมือของพี่โจอี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
ไปดูกัน
ทุกครั้งผมก็จะ นิดนึงนะครับ ไล่มนต์หน่อยครับ
เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โจอี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยที่สนามหทัยราษฎร์ RC Field อีกครั้งหนึงนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามตัว EP ล่าสุดของเราด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วยังไงมาพบกันกับ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่สนามหทัยราษฎร์นะครับ 26/2 นะครับก็เป็นสนามที่ผมซ้อมบินนะครับนี่ก็นายสนามนะครับป่ากิ๊กนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็จะดูแลที่นี่นะครับเวลาสมาชิกมาก็จะมาลงทะเบียนที่นี่นะครับก่อนขึ้นบินทุกครั้งนะครับ เขาเรียกว่าล่องรอยอารยธรรม วงจรการบินนะครับ ลายรันเวย์นะครับ take off ขึ้นไปนะครับเลี้ยวเป็นวงจรวนซ้ายนะครับ Work อาจจะเป็น shop นะครับผม RC Studio นะครับผม ครับผมนี่ข้างในนะครับก็จะสวยงามมาก เจอพอดีนะครับเจ้าของ RC Workshop Studio นะครับคือพี่ทีมของเรานะครับ
สวัสดีคร
ครับผมั
บ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศกว้างมากนะพี่ทีมแนะนำนิดนึงครับที่นี่คือ
ครับที่นี่ก็เป็นRC Workshop Studio นะครับ ก็เบื้องต้นร้านนี้ก็คือจะเป็นรับซ่อมรับประกอบเครื่องบิน จะเน้นเป็นเครื่องบินน้ำมันส่วนใหญ่นะครับ
ครับผมก็พี่ทีมก็ถือว่าเป็น นักบินฝีมือดีอีกคนหนึ่งในวงการนะครับตอนนี้ก็ ทั้ง ประกอบ สอนบิน ด้วยนะครับทั้งเครื่องบินบังคับแล้วก็ ทั้งไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันนะครับแล้วก็มีบริการรับซ่อมด้วยครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะมาประกอบเครื่องบินมาลองเรียนรู้เครื่องบินแล้วก็มาหัดบังคับเครื่องบินนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ RC Workshop Studio แห่งนี้ครับผม